แพทริเซียพูดเรื่องลูกแล้ว เพิ่งแต่งงานได้ไม่นานล่าสุดแพทริเซีย พูดถึงเรื่องลูกแล้ว เรียกได้ว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักและเหมาะสมกันมากๆ อีกหนึ่งคู่เลยทีเดียวสำหรับคู่ของนางเอกสาวแพทริเซียกูดและโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่เพิ่งจะผ่านพิธีแต่งงานมาเมื่อไม่นานมานี้เอง เป็นการออกงานครั้งแรกของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกสาวแพทริเซียกูดหลังเพิ่งเข้าประตูวิวาห์กับหวานใจโน้ตวิเศษ ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เมื่อมีโอกาสเจอเจ้าตัวในงาน เซ็นทรัลเดอะเกส Chinese New Year 2023 จึงได้อัปเดตชีวิตหลังแต่งงาน โดยแพทริเซีย เผยว่าหลังแต่งพี่โน้ตพาตะลุยกินเยอะมาก การกินเป็นความสุขของเรา ก่อนหน้านี้ห้ามกินตามใจปากเพราะต้องแต่งงาน พอปีใหม่ปุ๊บ พักผ่อนคือเป็นทริปกินแล้วก็นอน ไม่ทำอะไรเลย พี่โน้ตก็แฮปปี้ถ่าย TikTok ไป แต่หลังจากกลับมาจากภูเก็ต ก็เริ่มกังวลแล้วว่าเรายังต้องถ่ายละครอยู่ จะใส่เสื้อผ้าได้หรือเปล่า อย่างพี่โน้ตน้ำหนักขึ้นมา 2 กิโล ส่วนเรา 1 กิโล แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวขยันออกกำลังกาย ถามว่าเริ่มบำรุงเพื่อเตรียมตัวมีน้องบ้างหรือเปล่า จริงๆ เตรียมค่ะ คือคุยกันตั้งแต่ตอนที่เขาขอด้วยซ้ำว่าเราโอเคไหม เพราะเขาก็ถึงวัยที่พร้อมแล้ว เขาพูดเองเลยว่าเขารีบ ส่วนเราแฮปปี้อยู่แล้ว ปล่อยตั้งแต่ตอนที่เราทำพิธีที่วัดอะค่ะ เบื้องต้นคือปล่อยธรรมชาติก่อน ถ้าไม่มาก็อาจจะต้องพึ่งคุณหมอหรือวิทยาศาสตร์เอา จะภายในปีนี้ไหม ถ้ามีข่าวดีที่แน่นอนเมื่อไหร่จะรีบบอกเลยค่ะ